ขอโทษนะครับ
อะไรครับวันนี้มาคอลเลคชันใหม่ของลินใช่ไหมคะสะพายมาด้วย
ครับ ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของทาง LYN นะครับ จริงๆมีมีหลายกระเป๋าเลย ก็เป็นเอ่อคอลเลกชันเอ่อ
อ่า
<laughs> เป็นคอลเลกชันของผู้ชายเป็นคอลเลกชันแรกครับผม
อ่า
ก็ชื่อว่า In เอ่อ LYN Infinite Collection นะครับ
อ่า
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เราเราถูกใจอะไรของแบบดีไซน์หรืออะไรอย่างนี้ไหม
เออจริงๆเราเออใส่ได้ในแนวมินิมอลที่พี่ชอบอยู่แล้วด้วย
อ่า
คือวันนี้ก็มาใน total look ที่เป็นสีขาวครับ แล้วก็ตัดกับสีเอ่อสีดำของกระเป๋าด้วย จริงๆจะมีกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบ แต่ว่าโดนพี่ทีมงานยึดไปแล้ว
อ๋อ
ครับผม
แสดงว่ามาก็คือถูกใจหลายใบเลยใช่ไหม
ถูกใจหลายใบครับถูกใจหลายใบ แล้วก็เอ่อมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ผู้ชายคนแรกด้วยก็ขอบคุณทาง LYN มาก แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
แสดงว่าเราก็คือแบบสไตล์แบบของลินเลยตอบโจทย์ลินเลยใช่ไหมคะรู้สึกอย่างนั้นไหมหนุ่มลินเลยฮะ
โอ้ก็ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับ
อ่า
ก็คอลเลกชันต่อไปก็ใช้งานพี่ได้ครับผม
เออ
ครับ
มิ้นมิ้นจองไว้หลายใบแล้วน่าจะรอพีคไปจ่ายตังค์อยู่
สิบใบ อ๋อก็ว่าทำไมเดินเข้ามาในช็อปโอเค
อาทิตย์นานอาทิตย์นาน
เดี๋ยวคุยหลังกล้องแล้วกัน
อ่า
ครับผม
แล้วจริงๆมีมีใบไหนที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญให้ให้มินบ้างไหมคะที่แบบเอ้ยเหมาะกับมิ้นเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ จริงๆมีหลายใบมาก แต่พี่ไม่บอกดีกว่า
อ่า <laughs> มันน่ารักเหรอมันเหมาะกับมิ้นเพราะมันน่ารักหรือมันยังไงคะกระเป๋าใบนั้น
อ๋อเป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารักเล็กๆอะไรประมาณนั้นครับผมครับใช่ครับ
ฝาก
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็ใครที่อ่ามาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนมาอ่าอยู่ชั้นหนึ่งนะครับงานจะมีตั้งแต่วันที่สิบสองก็คือวันนี้จนถึงอ่าวันที่อ่าสิบหกครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะเอ่อพี่ค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องเพศค่ะที่เพศเอ่อไม่ไม่ต่อสัญญาช่อง
ครับผม ครับ
อ่าเราแบบอ่าดวงใจเทวพรหมเนาะเป็นเรื่องที่แบบเกิดมาด้วยกันอย่างนี้แจ้งเกิดมาด้วยกันเราทราบข่าวไหมว่าเทพไม่ต่อสัญญาช่องสาม
ครับผม ครับ ครับผม เอ่อก็ทราบข่าวอ่าพร้อมๆกับทุกคนด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าปีช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ที่ที่เมืองไทยเท่าไหร่แต่ก็พอพอมาทราบบ้างในในช่วงนั้นก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรกับน้องเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันคือการทำงานเนาะเราเจอกันส่วนมากคุยกันเรื่องแบบว่าอาหารเรื่องอะไรอย่างงี้ว่าแต่แต่ละวันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้
เราเซอร์ไพรส์ไหมที่แบบเทพแบบไปอย่างรวดเร็ว
จริงๆพี่ว่าก็สำหรับพีคเองก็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 มีอ่ะตกใจนิดนึงแหละเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเอ่อเราเราก็เจอน้องมาตลอดตั้งแต่เราเปิดกองละครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้เอาจริงๆก็เอ่อก็เป็นเอ่ออยู่ที่เทศแหละเอาเอาจริงๆก็อยู่ที่เทศแล้วก็การตัดสินใจของทุกคนด้วยไม่ไม่ใช่แค่อะไรเราเราที่อยู่ในฐานะพี่ชายอย่างเงี้ยก็ได้ support น้องเต็มที่เท่าที่จะทำได้
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ไม่มีอะไรที่แบบให้รู้สึกว่าเออเทพจะไม่เซ็นสัญญาต่อนะอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยไม่เคยคุยกันเลย
น้องไม่ได้มาปรึกษาหรอก
เออไม่มีครับไม่มี
แล้วแล้วพอมีมีข่าวออกไปเรามีโอกาสได้คุยกับเทพไหมถามสารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้
เอ่อณตอนนี้มีโอกาสได้คุยกับเทศแต่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับส่วนมากก็คุยอัปเดตกันในในช่วงเวลาที่พีคมีเวลาแล้วน้องๆมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็ต้องมีช่วงที่น้องเรียนพีคก็ไม่ไม่อยากรบกวนน้องที่น้องต้องแบบว่าเข้าเอ่ออยู่ในช่วงของมหาลัยอะไรแบบเพราะว่าพี่เข้าใจในช่วงมหาลัยจะเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆทำงานด้วยอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ แสดงว่าเหตุผลที่ตัดสินที่แค่ตัดสินใจไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าเพราะอะไร
ก็อันนี้ไม่ไม่ทราบจริงๆครับ
จริงๆแล้วแบบหลายคนมองว่าเป็นช่วงขาขึ้นพอดีกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ทั้งห้าคน
โอ้สาธุ
น่า น่าจะมีผลงานกันต่อกับทางช่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
หลายๆคนก็เสียดาย
เสียดาย
อืมก็อ่าเอาจริงๆก็อ่าไม่ว่าผลงานไหนของเทศอะยังไงส่วนตัวพี่อะก็ support อยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคน support ทั้งตัวเทศเองแล้วก็ตัวอ่านักแสดงจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทุกคนไม่ใช่แค่เราสิบคนเนาะคือมีพี่ๆน้องๆนักแสดงในละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทั้งหมดเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้ support พวกเรากันด้วยเหมือนกันครับ
ความรู้สึกใจหายไหมอะ
เพราะความเป็น เพราะความเป็นดวงใจเทวพรหมมันต้องห้าคนเนาะ
อืม เอาจริงๆถ้าแยกแยก part กันเนาะใน part ส่วนตัวยังไงพี่ก็ยังเป็นพี่น้องกับเทศอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรส่วนใน part ของของการทำงานก็ก็อยู่ที่ว่าเออมันก็เป็นเรื่องของ professional แล้วแหละว่าอาอาจจะไม่ไม่ได้เจอกันบ้างในในบางงานแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่ยังได้ได้ติดต่อกันตลอด
มันทำให้เราได้เห็นเทศในอีกเวอร์ชันหนึ่งคือการเล่นละครเวทีอะไรแบบเนี้ยในฐานะพี่ชายเองเป็นยังไงบ้างในในบทบาทนี้ของเขา
อ่า น้องก็โตขึ้นครับเอาจริงๆยินดีกับทุกทุกก้าวเดินของน้องแหละในฐานะพี่ชายคนหนึ่งเนาะน้องโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นน้องทำในสิ่งที่ น้องอาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าน้องอาจจะอยากอยากเคยทำอะไรเงี้ยก็สำหรับพี่พี่ happy อยู่แล้วในใน
แต่อย่างกรุ๊ปไลน์เทวพรหมดวงใจเทวพรหมยังยังมีอยู่ใช่ไหมคะของเรา
ยังมีอยู่ครับยังไม่ไม่ได้ไปไหนยังยังมีกลุ่มไลน์ชื่อว่าลูกลิงอยู่
อ๋อก็ยัง
ยังยังอยู่เหมือนเดิมอยู่คู่กัน
ก็ยังมีอัปเดตกันเรื่อยๆใช่ไหม
ก็อัปอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันครับช่วงนี้ก็บางคนแบบเอ่อไปทำงานกันบ่อยเขาก็จะให้กำลังใจกันในในกลุ่มเอ่อในช่วงเวลาที่เรามีกัน อ๋อยังอยู่ทุกคนครับไม่ไม่ได้หายไปไหนครับ
มีโปรเจกต์ไหมคะมีโปรเจกต์ที่จะได้แบบรวมตัวกันบ้างไหมคะ
กลับมารวมตัวกันอีกไหม
โปรเจกต์กินข้าวก่อนครับตอนนี้เอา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 คิวในการกินข้าวให้ตรงกันก่อนนะตอนนี้ครับผม นัดยากครับนัดนัดยากเพราะว่าบางคนก็ก็มีก็มีงานของแต่ละคนเนาะส่วนทางอ่ากว่าจะรวมตัวกันได้ว่าเอ้ยวันศุกร์เนี้ยว่างไหม บางคนไม่ว่างเลยแล้วก็มีแบบว่างกันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยขอเวลากินข้าวกันให้ตรงก่อนครับ
ใครยากสุดครับคิวใครยากสุดอ่ะ
อะไรนะครับ
ในบรรดาหกห้า
พีคพีคหรือเปล่าพีค
โอ้ยอย่าเป็นพีคเลย พี่ก็อยากเจอน้องๆพี่ๆทุกคนเหมือนกัน ครับแต่ว่าก็พยายามหาเวลาแหละคือทุกคนน่ะยุ่งหมดเลยช่วงช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับมีงานของแต่ละคนหมดเลย พอพอคนนี้ว่างอีกคนนึงไม่ว่างอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ว่าโปรเจกต์ของห้าคนที่มีร่วมกันที่ค้างอยู่ไม่มีแล้วใช่ไหม ที่ยังต้องมาเจอกันอยู่
ก็ สำหรับณตอนนี้อ่ะอ่าในในเรื่องของ part part การทำงานยังไม่มีครับแต่ว่าก็ในในชีวิตประจำวันก็ยังมีอยู่ครับผมยังยังมีอยู่พยายามจะมีอยู่เอาเอาให้ตรงกินข้าวให้ตรงก่อนตอนนี้ครับผม ให้ตรงกันก่อนใช่ครับ
แต่ของ ก็ยังอยู่ช่องสามยาวๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังทำงานกับช่องสามอยู่ครับ ก็มีละครครับตอนนี้ละครแม่เลี้ยงก็กำลังอยู่สู่โค้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีละครรอเอ่อรอ on air อีกสองเรื่องยังไงก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวมาเมื่อไหร่เอ่อ on air เมื่อไหร่บอกพี่ด้วยพี่พูดไว้เสมอเพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันครับผม ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ครับ